ง่ายสุกัสง่ายกว่าเนี่ย
อันนี้คือผักอะไรครับ
ตะลึงตะลึง
ผักตำลึง โอ้ยอดเยอะเลยนะเนี่ย
เต็มเลยเพียว
เออ
เอาเก็บเลย
เก็บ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 
หาเรื่องให้หนูอีกแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คุณอ่ะ เออยอดตำลึง ยอดตำลึงใส่ตัวมาม่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยยอดตำลึงเนี่ยเห็นไหม
ลงป่าไหนชิบหายป่านั้น
เนี่ย
หายหมด พุ่นพุ่นพุ่น มันขึ้น
โอ้ยอดตำลึงเยอะเยอะมากเลยเนี่ย
มีไฟไหมเนี่ย
ยอดตำลึงเยอะมากเลย
ตัดไฟอยู่ค่ะพี่
ตัดไฟยูนปะ บ่ สิเก็บนะ
นะยอดตำลึงมีแต่ยอดตำลึง คุณอ่ะ เต็มเลยยอดตำลึง
ก็มีแต่ที่จิ๊บ มีแต่ที่จิ๊บ
เก็บเลย
ยอดตำลึงยอดตำลึง
เอาเสียบฟางก็เห็นแบบ
เนื้อหาอะไรเกี่ยวลงมา
เอ้า เสียบฟางไอ้จิ๊บ
อยู่บ้าน มีไหมเชือกหนูไปเอาให้
เออเก็บใส่กันเอาเนี่ย เดี๋ยวว่า
ตายแล้ว
ยอดตำลึง
เจนเตอร์ฮอตถือขวดจะอายได้ป่ะนี่ ปฏิวัติพี่เจนเตอร์ขี้เมาทำไง
เอา มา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 
มีแต่ยอด
เออ เอาเอาเอา
เอาเอา
เออ
ทีมงานเก็บ
ก็นานร้อน
อ่ะเออ ดูนะยอด
เอา
ยอดตำลึง
เก็บเลย
เนี่ยยอดตำลึง
ผัวมีกระบอกผัวผัวตั้งมันหลบตีน
ก็เพราะบ่มีผัว
เอาไปผัดเนาะ เอาไปผัดเนาะยอดตำลึงเนาะ
เรามาโดนใช่ไหมว่าเรามีผัวเนี่ย ฮะ
เอาถ้ากูมีหรอกกูซ่อนไว้สู้ว่ารู้เด้
เขาเอิ้นผัวเขาเอิ้นกิ๊กเขาเรียกกิ๊ก
ทางนี้กำลังหมกมุ่นในการเงียไข่มดแดงอยู่ทางนี้ แต่ว่าทางนี้ เก็บยอดตำลึงกันแล้ว
ตันยัง
รูตีบรูตันรูดันไม่เข้า
อย่าจัดการเราเลย
ต้องเอาจระบีมา
ว่าสิบ่รู้ กูแอบซ่อนไว้ยังแรงมาลูกมัน
ครับ
ไหลย้อยลงอยู่กุญแจรถออกไป
แย่แล้ว
ก็ไปแง่เลี่ยเนาะ
โอ้นี่นะครับ ยอดตำลึงนะครับที่เราเก็บได้นะครับ
ตำแรง
นี่นะครับ ยอดตำลึงที่เราเก็บได้นะครับ
มดแดงกับยี่ทั้งรถโคตรติดกัน มดแดงยี่ทั้งรถเต็มอยู่
<laughs> มดแดงทั้งรถเต็มอยู่ นี่นะครับ
โอ้ค่อยๆดิ โอ้แสบปะตัว
พี่อย่าไปอาบน้ำ